สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณครูปลายทางเด็กๆที่อยู่ปลายทางทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เราพบกัน ทุกๆวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะบางวันอาจจะเจอสองชั่วโมงสองชั่วโมงหนูอาจจะเจอกับคุณครูวรรณรีกับคุณครู นันทริกานะคะ แต่หลักๆหนูจะเจอกับคุณครูทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เป็นยังไงบ้างคะ มีความสุขไหมคะ ไหนใครเรียนภาษาไทยแบบไม่มีความสุขบ้าง ไหนใครไม่อยากเข้าเรียนภาษาไทยเลย มีไหมคะอ้าวห้องนี้บอกว่าไม่มี เพราะหนูเรียนแล้วเป็นไงคะลูก สนุกนั่นเองนะคะ ทีนี้ ถ้าสนุก หันหน้ามาหาคุณครูกันหน่อยสิ วันนี้มีใครป่วยบ้างอ้าว นักเรียนห้องนี้เป็นห้องป สองทับ สองทับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง น่ารักแล้วก็เป็นที่ เป็นที่หนึ่งนะคะ สังเกตได้จากหน้าตาที่หนู มองคุณครูตาเป็นประกายแสดงว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆของภาษาไทยนะคะ วันนี้ ภาษาไทยก็มีเรื่องของคำ คำน่ารู้คู่บทเรียนมาฝากเด็กๆนั่นเองนะคะ และคำแต่ละคำนะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีตัว พยัญชนะสระแล้วก็ตัวสะกดนะคะ มันจะประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้และถึงจะอ่านออกเสียงมาเป็น คำนั่นเองนะคะ บางตัวอาจจะมีวรรณยุกต์เพิ่มเข้ามาด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูหวังว่าเด็กๆก็คงจะเรียนรู้อย่างมีความสุขกับการเรียนภาษาไทย อ่าตอนนี้พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ไหนใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น ไหนใครไม่พร้อมเอามือลง อ่าทุกคนพร้อมหมดนะคะ ยืนขึ้นดีกว่า อ่ามายืนขึ้นแล้วไหนขอแถวตรงๆอ่า ไหนใครแถวยังไม่ตรงบ้างหนุ่มหล่อคนไหนยังไม่ตรง ไหนจับผมตัวเองดูซิตัวเองมีผมหรือเปล่า จับไหล่ จับเอว จับหู จับจมูก ตาหูจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับ จมูกตาหูจับหูตาจมูกตาหูจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูก ตาหูจับหูตาจมูกไปกับเพลงนี้เลยค่ะ
จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตาจับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตาจับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือจับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตาจับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือจับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตาจับแขนจับขาแล้วก็จับสะดือ
อ้าวจับทันไหมคะ อ้าวรู้จักอวัยวะทุกส่วนของร่างกายแต่ว่า เป็นไงคะ คุณครูให้จับไวๆนะสิมันถึงจับไม่ทันนะคะ เป็นไง เหนื่อยไหมคะ ไหนถ้าไม่เหนื่อยปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อย อ้าวปรบมือแล้วนะคะวันนี้ครูบอกแล้วว่าเรื่องราวของเราจะเป็นเรื่องของคำคำในบทเรียนที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือเรื่องของ เรื่องของ เด็กหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เอกลักษณ์ของเธอคือ ผมทรงน้ำพุผูกโบสี เอ๊ะห้องนี้มีคนผูกโบไหมคะ และมีคนทำผมทรงน้ำพุไหมคะ อ้าวเพราะฉะนั้นไหนขอดูเด็กหญิงน้ำใสที่อยู่ในห้องสองทับหนึ่งหน่อยสิคะอ้าวมาดูหน่อยน้ำ น้ำใสผมทรงน้ำพุผูกโบอ้าวออกมาค่ะลูก อ้าวเร็วๆออกมาค่ะ อ้าวผมทรงนี้มีชื่อว่าทรง ทำไมถึงเรียกว่าทรงน้ำพุคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า ปลูกรวบจุกไว้ตรงกลางแล้วก็ ให้มันเป็นไงคะดึงให้มันแผ่ออกมาเหมือน น้ำพุที่กำลัง อ่าที่กำลังไหลลงมานะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าผมทรงน้ำพุ สวยไหมคะ อ่าต้องสัมภาษณ์นิดนึงเด็กหญิงน้ำใส ใครทำให้หนูคะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ผูกให้เหรอคะ แล้วชื่อจริงๆของหนูชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงสุภราโพแจ้งค่ะ
เด็กหญิง
สุภราโพแจ้ง
สุภราโพแจ้งอ๋อคนนี้ก็ไม่ใช่ชื่อ น้ำพุแต่ว่าทำผมทรง น้ำพุแล้วก็ไม่ได้ชื่อน้ำใสใช่ไหมคะชื่อสุภราอ้าวปรบมือให้กับเพื่อนค่ะ นี่แหละค่ะที่คุณครูอยากจะบอกเด็กๆว่า สาวน้อยที่ชื่อน้ำใสเธอก็มีอายุไล่ๆหรืออายุเท่าๆกับหนูเนี่ยแหละ แล้วเธอเป็นเพื่อนกับใครทราบไหมคะ อ้าวภูผาเป็นใคร อ้าวภูผาเป็นใคร ภูผาเป็นเจ้าของ ช้างที่มีชื่อว่า อ้าวใบโบกกับใบบัวชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ไม่ใช่ อ้าวถามนิดนึงใครอ่านเรื่องน้ำใสแล้วบ้าง และในเรื่องน้ำใส น้ำใสเอาอะไรมาฝาก อ่าน้ำแข็งกดทำไมถึงเอาน้ำแข็งกดมาฝาก เป็นของโปรดของภูผาและเป็นของโปรดของใครอีก ใบโบกใบบัวนั่นเองเพราะฉะนั้นของโปรดที่ ใบโบกกับใบบัวชอบก็คือ น้ำแข็งกดแล้วทราบไหมคะว่าน้ำแข็งกดหน้าตาเป็นอย่างไร อ้าวไหนใครทราบบ้าง อ่าไหนใครอธิบายได้ว่าน้ำแข็งกดหน้าตาเป็นอย่างไร เป็นสีสีเพื่อนบอกว่าเป็นสีสีเป็นยังไงอีกคะ เหมือนไอศครีม เป็นแท่งยาวๆเป็นไงอีก มีไม้เสียบ นี่คือความหมายของน้ำแข็งกดใช่หรือเปล่าคะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นคุณครูอธิบายเพิ่มให้นิดนึง น้ำแข็งกดก็คือ น้ำแข็งที่บดละเอียดแล้วเอามาอัดแน่นใส่แก้วแล้วก็เอาไม้เสียบแล้วพอดึงออกมามันก็จะเป็นรูปอะไรคะ อ่ารูปแก้วแล้วก็เอาอะไรราด น้ำหวานราดนั่นเองเราเรียกอของกินชนิดนี้ว่าน้ำแข็ง กดและน้ำแข็งใสล่ะอ่า อ่าน้ำแข็งใสทำเป็นถ้วยๆแล้วเป็นไงอีก อ่าขูดน้ำแข็งให้ละเอียดหรือบดให้ละเอียดแล้วเป็นไงคะ ราดน้ำหวานน้ำแข็งกดกับน้ำแข็งใสต่างกันตรงไหน ตรงน้ำแข็งใสจะเป็น ถ้วยน้ำแข็งกดจะถือเป็น แท่งนั่นเองเอาละค่ะแสดงว่าอ่านมาแล้วคราวนี้ คุณครูหวังว่าคงจะไม่ยากแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นเราไปที่เขียนไทยกันก่อนดีไหมคะ อ่ะหยิบสมุดขึ้นมาเด็กๆปลายทางเช่นเดียวกันค่ะหยิบสมุดขึ้นมาลูก อ้าวได้ยัง เขียนวันที่เขียนไทยไว้กลางหน้ากระดาษเขียนข้อหนึ่งถึงข้อห้า ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นเราจะได้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา ส่ายสะโพกยักเอวไปมาเชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา ส่ายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ
อ้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ้าวเสร็จแล้วคำที่หนึ่ง นะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า คำว่าฝาก คำที่หนึ่งคำว่าฝาก